สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้โจก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชม Nissan Navara นะครับ ซึ่งเป็นกระบะ King Cab เป็นรุ่น เอส แอล นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของแคป Nissan Navara ของเรานะครับ ซึ่งตกแต่งออกมาแล้วคันนี้ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ก็อยากจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ แล้วก็ไว้เป็นแนวทางในการแต่งรถนะครับว่าถ้าสนใจ Nissan Navara นะครับ จะแต่งแบบไหนนะครับ
กระบะแคป เอส แอล นะครับ เดิมๆก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นล้อกระทะเหล็กนะครับ ทรงเตี้ยนะครับอันนี้เราก็ได้มีการตกแต่งให้ใหม่เลยนะครับ ก็คือตกแต่งให้ฟรีทั้งคันเลยนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ แต่งออกมาแล้วเป็น เหมือนลูกผสมเลยนะครับ ก็จะคล้ายๆนาวาร่าผสมกับ อีซูซุนะครับ เดี๋ยวโจพาไปชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ดูที่กระจังหน้านะครับ เดิมจะเป็น สีดำด้านนะครับ ไม่มีตัวหนังสือนะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งตัวหนังสือสีแดงนาวาร่านะครับ พร้อมกับ สติกเกอร์ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ เป็นลายคาดแบบนี้นะครับ ส่วนโลโก้ก็มีการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ จากเดิมเป็นสีเงินนะครับ ก็เป็นตัวหนังสือสีแดงตัดด้วยขอบสีดำเงาแบบนี้นะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ตรงไฟหน้าก็เสริม คิ้วไฟหน้าให้ด้วยนะครับ พร้อมตัวหนังสือสีแดงนะครับ ไฟตัดหมอกเดิมไม่มีเราก็ติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ส่วน คิ้วซุ้มล้อนะครับ ก็ได้ใช้เป็นคิ้วซุ้มล้อขนาดเล็กเหมือนรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ พร้อมกับ เปลี่ยนล้อแม็กนะครับ จากเดิมเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับ ก็จะใช้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ พร้อมยาง all terrain นะครับ ซึ่งลายลายนี้นะครับ ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็มีการ ติดสติกเกอร์ให้ใหม่นะครับ เพื่อให้รถมีความโดดเด่น แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ Nissan Navara แล้วก็บันไดข้างติดตั้งให้พร้อมสติกเกอร์สีแดงนะครับ กระจกมองข้างก็ยังติดสติกเกอร์สีแดงให้ด้วยนะครับ ส่วนมือจับประตูนะครับ ก็เสริมกันรอยรองมือให้ด้วยนะครับ ฟิล์มก็เป็นเซรามิกอย่างดีเลยของไฮคูนะครับ พร้อมคิ้วกันสาดตรงประตูแล้วก็ช่องแคปก็มีการติดตั้งเพิ่มให้นะครับ จุดเด่นต่อมาเลยนะครับ ก็จะเป็น roll bar เหล็กนะครับ เสริมแต่งรถคันนี้ให้ดูมีความสวยงามแล้วก็ดุมากยิ่งขึ้นสไตล์ออฟโรดนะครับ roll bar เหล็กแข็งแรงมากๆนะครับ คิ้วซุ้มล้อหลังก็เหมือนกับด้านหน้านะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสติกเกอร์ ขอบด้านท้ายนะครับ Black Edition แล้วก็มีนาวาร่าตัดด้วยสติกเกอร์สายฟ้าสีแดงแบบนี้นะครับ ให้รถมีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากนะครับ ไฟท้ายก็เสริมคิ้วไฟท้ายให้ด้วยนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับก็ติดสติกเกอร์คาดสีแดงให้นะครับ เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับ Isuzu นะครับ ของ X Series นะครับ โลโก้นิสสันก็เป็นตัวหนังสือสีแดงตัดด้วยขอบสีดำเงาแบบนี้นะครับ รุ่น เอส แอล นะครับ ที่ด้านท้ายนะครับ กันชนท้ายเราก็ติดตั้งเพิ่มให้นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ คันนี้ถือว่าตกแต่งออกมาได้สวยงามมากๆนะครับทำให้รถดูสูงดูใหญ่ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับสำนี้เราจัดตกแต่งให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ roll bar เหล็กนะครับตอนนี้แข็งแรงมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เราก็มีการจัดโปรโมชั่นนะครับ ดาวเริ่มต้นให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ เพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ พร้อมตกแต่งให้ฟรีทั้งคันแบบนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ลองติดต่อทักมาสอบถามกับโจได้นะครับ โจอยู่ที่นิสสัน เอส เค ชัวร์นะครับสำนักงานใหญ่เลยนะครับ ตรงบางบัวทองนะครับ มาชมด้านหน้ากันนะครับ เต็มๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ติดต่อสอบถามกับโจได้นะครับ โจฝากเบอร์ไว้นะครับ เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ เก้า แปด นะครับ โจประจำอยู่ที่นิสสัน เอส เค ชัวร์นะครับ สามารถติดต่อทักมาสอบถามหรือว่าจะปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ต่างๆก็ได้นะครับ คันนี้แต่งให้ฟรีทั้งคันเลยนะครับ